สวัสดีค่ะ มีรถกระบะขนทรายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ กระบะท้ายสามารถกดขึ้นกดลงเอาไว้เททรายได้เลยนะคะ Tata xenon 2.2 Giant Diesel นะคะ เกียร์ธรรมดาคันนี้ปี 2021 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีม พวงมาลัย power นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ไมล์ 40,000 เองนะคะ นี่ค่ะ กระบะสามารถกดขึ้นกดลงเอาไว้ขนทรายได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้แค่ 100,000 นะคะ ที่เหลือลูกค้าต้องดาวน์นะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนจะซื้อเงินสดก็ยินดีเลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ รถสวยค่ะ สภาพดีกระจกไฟฟ้านะคะ สภาพป้ายแดงค่ะ รถเอาไว้ขนของได้เลยนะคะ ขนของขนทรายค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคาต่อรองได้นะคะ มาดูรถที่ชอบก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.2 ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ Tata xenon นะคะ 2.2 Giant ดีเซลเกียร์ธรรมดาคันนี้ปี 2021 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ